รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จีนแจ่มจ้าน เราจะมาเรียนรู้ประโยคเอาตัวรอดนั่นเองค่ะ เวลาที่เพื่อนๆไปที่ประเทศจีนนะคะ จะต้องมีโอกาสได้ใช้ประโยคเหล่านี้แน่นอนเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าประโยคเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันด้วยวลีแรกเลยค่ะ เวลาที่เกิดเหตุร้ายนะคะ แล้วเราอยากจะร้องให้คนช่วยเราด้วยนะคะ แบบช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 อย่างเงี้ย เออ พี่แหวนคำว่าช่วยด้วยเราพูดว่ายังไงคะในภาษาจีน
ช่วยด้วยนะคะภาษาจีนเราพูดว่า救命
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
大家好，欢迎大家观看จีนแจ่มจ้าน กลับมาเจอกับเพชรธนัธพร อนันต์ธนาเกษมกันอีกแล้วนะคะ ในรายการจีนแจ่มจ้านค่ะ และแน่นอนค่ะ คนที่อยู่ข้างๆเราส่งตรงมาจากเมืองจีนเพื่อนคนจีนของเพชรเองนะคะ นั่นก็คือ
แหวนหรือว่านิยาทิ้งค่ะ大家好欢迎大家观看จีนแจ่มจ้านค่ะ
ในตอนนี้นะคะ ทุกคนเป็นตอนที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเราจะมาเรียนรู้ประโยคเอาตัวรอดนั่นเองค่ะ เวลาที่เพื่อนๆไปที่ประเทศจีนนะคะ จะต้องมีโอกาสได้ใช้ประโยคเหล่านี้แน่นอนเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าประโยคเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันด้วยวลีแรกเลยค่ะ เวลาที่เกิดเหตุร้ายนะคะ แล้วเราอยากจะร้องให้คนช่วยเราด้วยนะคะ แบบช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 อย่างเงี้ย เออ พี่แหวนคำว่าช่วยด้วยเราพูดว่ายังไงคะในภาษาจีน
ช่วยด้วยนะคะภาษาจีนเราพูดว่า救命
救命
ใช่ค่ะ救ก็คือช่วยอ่ะช่วย命ก็คือชีวิต
救命
ใช่ค่ะ
อืมคำนี้ทุกคนต้องจำไว้เลยนะ <laughs> เผื่อเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายเราตะโกนออกมาเลย 救命救命救命
ใช่ค่ะ
บอกเล่นใหญ่ไปไหม
ก็ประมาณนี้ละค่ะ
<laughs> อืมโอเค สมมติว่าเราถึงที่ประเทศจีนแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยอยากจะถามว่าเราอยากจะไปโรงแรมตรงนี้เนี่ยไปยังไง โรงแรมไปยังไง อ่ะ จริงๆแล้วประโยคนี้นะคะ เราเคยเรียนรู้กันไปก่อนใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ แต่ว่าเรามาทบทวนกันอีกครั้งดีกว่าค่ะ โรงแรมไปยังไงค่ะ ภาษาจีนพูดว่าอะไรคะพี่แหวน
酒店怎么走？酒店怎么走？酒店นะคะแปลว่าโรงแรมค่ะ酒店怎么走แปลว่าไปยังไง ไปยังไง คำว่า怎么แปลว่ายังไง 走แปลว่าไป ไป ไปยังไง เราจะพูดคำกริยาไว้ด้านหลังนะคะ อ่ะ怎么走ไปยังไง
ในประโยคนี้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนสถานที่เป็นสถานที่อื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราอาจจะถามได้ว่าห้องน้ำไปยังไง洗手间怎么走เอาสถานที่มาเปลี่ยนเป็นคำอื่นได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ถัดไปค่ะ ถ้าสมมติเขาตอบเรานะคะว่าให้เดินไป เดินไปภาษาจีนพูดว่า
走路去走路去
走路去走路去
ใช่ค่ะ ในประโยคนี้นะคะ走路แปลว่าเดิน เดิน去แปลว่าไป走路去แปลว่าเดินไป
อืมพอบอกให้เดินไปใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องบอกเราต่อค่ะว่าให้เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เรามาทวนกันหน่อยดีกว่าค่ะ เดินตรงไปค่ะพี่แหวนภาษาจีนพูดว่า
เดินตรงไปนะคะ ภาษาจีนพูดว่า直走直走
直走เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายคือ左拐หรือ左转
左拐左转เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะคะ ภาษาจีนคือ右转หรือว่า右拐
右转右拐
ใช่ค่ะ
ถัดไปค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้เดินไปแต่ว่าจะให้นั่งรถเมล์ไปอ่าเป็นรถประจำทางเนาะรถสาธารณะอย่างเงี้ยเนาะสมมติเขาตอบมาว่าให้นั่งรถเมล์ไปเขาจะพูดว่า
坐公交车去坐公交车去คำว่านั่งนะคะ เราอ่านว่า坐坐แล้วก็รถเมล์นะคะคือ公交车公交车แล้วก็คำว่า去แปลว่าไป นั่งรถเมล์ไปนะคะ แล้วก็เรียงประโยคเหมือนภาษาไทยเลยนะคะ坐公交车去
และถัดไปนะคะ สมมติว่าไม่ใช่นั่งรถเมล์ไม่ใช่เดินไปนะคะ แต่ว่าให้เรียกรถไปค่ะ เรียกรถไปภาษาจีนพูดว่า
เรียกรถไปนะคะ ภาษาจีนพูดว่า叫车去หรือว่า打车去叫车去หรือว่า打车去นะคะคำว่า叫แปลว่าเรียกนะคะ车แปลว่ารถอ่า去แปลว่าไป叫车去แล้วคำว่า打车去ก็เหมือนคำว่า叫车去คือเราใช้กริยานะคะ เราใช้คำว่า打打จริงๆมันแปลว่าตีตีนะคะอ่ะใช้คำนี้ก็ได้ค่ะ打车去หรือ叫车去นะคะ
ถัดไปนะคะ สมมุติว่าเราเรียกรถไปแล้วเนาะ เราขึ้นไปบนรถแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่หรือว่ารถส่วนตัวที่มารับเราอย่างนี้นะคะ แล้วเราอยากจะบอกว่า ฉันอยากไปโรงแรม ฉันอยากไปโรงแรมค่ะ ภาษาจีนพูดว่า
我要去酒店我要去酒店我ฉัน要อยาก去ไปโรงแรม酒店
我要去酒店
ดีมากค่ะ
อืมค่ะ สมมติว่าเราอยากไปสถานที่อื่นนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนคำว่าจิวเตี้ยนหรือที่แปลว่าโรงแรมเนี่ยเป็นสถานที่ที่เราอยากจะไปได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราอยากจะบอกว่า ฉันอยากไปโรงพยาบาล
我要去医院。我要去医院。医院แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ
我要去医院
ใช่ค่ะ
ถัดไปนะคะ ฉันอยากไปสนามบินค่ะ
我要去机场。我要去机场。
我要去机场คำว่า机场ตรงนี้ก็แปลว่าสนามบินเนาะ
ใช่ค่ะ
ถัดไปนะคะ เราไปอยู่ประเทศจีนใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีโอกาสได้สั่งอาหารแน่นอนเลยไปทานอาหารในร้านอาหารเนาะ พอเราเข้าไปนั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเรียกพนักงานบอกว่าสั่งอาหารหน่อยอย่างนี้นะคะ พี่แหวน พนักงานสั่งอาหารฉันต้องการ อ่า ประมาณนี้ค่ะ เราพูดยังไงได้บ้างคะ
อ่ะเราจะพูดว่า服务员点菜我想要จุดจุดจุดอ่ะ服务员แปลว่าพนักงาน点菜แปลว่าสั่งอาหาร我想要แปลว่าฉันต้องการ
อืม服务员点菜我想要
ใช่ค่ะ
อ่าทุกคนลองฝึกพูดตามสถานการณ์จริงไปนะคะ สมมติเรานั่งในร้านอาหารแล้ว แล้วเราก็ยกมือขึ้นมา服务员点菜อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะเขาก็จะเอาเมนูหรือว่า菜单มาให้เรานะคะอ่ะแล้วเมื่อเราอ่ะอ่ะดูรูปแล้วก็ถึงแม้ว่าเราไม่รู้อ่ะอาหารมื้อนี้อาหารจานนี้จะพูดยังไงเนาะเราก็สามารถพูดคำว่า这个หรือว่า那个ที่เราเคยสอนไปให้ค่ะก็คือฉันอยากได้อันนี้ฉันต้องการอันนี้ฉันอยากได้อันนั้นฉันต้องการอันนั้น我想要这个我想要那个แล้วก็อ่าชี้ให้ดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีเอาตัวรอดง่ายๆเนาะ สมมติว่าเราไม่รู้ภาษาจีนเลย มีเมนูมาแล้วก็ชี้รูป เอาอันนี้我要这个我想要这个我想要那个
ใช่ค่ะ
ชี้รูป
ค่ะ
รอดค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราสั่งอาหารค่ะพี่แหวน แล้วเราอยากจะบอกเขาว่า ฉันเนี่ยไม่กินเผ็ด ฉันไม่เอาเผ็ด ภาษาจีนพูดว่า
ฉันไม่เอาเผ็ดนะฉันไม่เอาเผ็ดนะคะภาษาจีนพูดว่า我不要辣我不要辣ฉัน我ไม่เอา不要辣เผ็ด我不要辣ฉันไม่เอาเผ็ดแล้วก็ถ้าจะพูดว่าฉันไม่กินเผ็ดก็ได้นะคะต้องพูดเป็นประโยคว่า我不吃辣我不吃辣แบบนี้ค่ะ
ถัดไปค่ะ สำหรับบางคนที่อยากจะได้เผ็ดน้อยค่ะ ฉันเอาเผ็ดน้อย
อืมอันนี้เราจะพูดว่า我要一点点辣我要一点点辣我要ฉันเอาเผ็ดอ่ะนิดหน่อยก็คือ一点点นิดหน่อยนะคะ辣ก็คือเผ็ดใช่ไหมคะอ่ะเผ็ดนิดหน่อยเราจะเอาคำบอกลาตัดนะคะใส่ไว้ด้านหน้าแล้วก็เอาคำว่าอ่ะคุณศัพท์ใส่ไว้ด้านหลังเนาะ一点点辣一点点辣我要一点点辣ฉันเอาเผ็ดนิดหน่อยค่ะ
ถัดไปค่ะสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดเยอะๆเผ็ดมากๆอย่างนี้ฉันเอาเผ็ดมาก
อันนี้เราจะพูดว่า我要很辣
我要很辣
ใช่ค่ะอันนี้พูดง่ายมากแล้วก็เขาเข้าใจได้ดีมากเลยนะคะ
ถ้าเป็นพี่แหวนล่ะพี่แหวนจะสั่งระดับความเผ็ดระดับไหน
อันนี้ก็แล้วแต่นะคะบางทีก็อยากกินเผ็ดบางทีก็ไม่อยากกินเผ็ดค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะถัดไปค่ะเอาใจสายที่ไม่ชอบกินผักอืมสมมุติเราอยากจะบอกกับพนักงานว่าฉันไม่ใส่ผักฉันไม่เอาผักค่ะ
อืมอันนี้คือพูดว่า我不要青菜
我不要青菜
ใช่ค่ะ青菜แปลว่าผักนะคะ青菜หรือคำว่า菜คำเดียวก็ได้ค่ะแต่ถ้าพูดเป็นคำเดียวก็จะแปลกนิดหน่อยนะคะอ่าเราก็จะพูดเป็น我不要青菜มันคือบอกบอกชัดเจนบอกชัดเจนเลยนะคะว่าฉันไม่ต้องการผักฉันไม่เอาผักนะคะ
ทุกคนจำคำว่าเหย่าหรือว่าปู่เย่าไปได้เลยเนาะเหย่าแปลว่าเอา ปู่เย่าก็คือไม่เอาใช่ไหมคะ เวลาเราอยากจะเอาหรือไม่เอาอะไรก็แค่พูดตัวนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ต้องการแค่นั้นเองเลยอืมถัดไปค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งดีกว่าค่ะพี่แหวน ถ้าจะบอกว่าฉันไม่เอาเนื้อวัว หรือว่าฉันไม่กินเนื้อวัว เพราะว่ามีคนไทยบางคนด้วยพี่แหวน เขาไม่กินเนื้อวัวอ่าสมมุติเราอยากจะบอกพนักงานค่ะว่าฉันไม่ใส่เนื้อวัวนะ ไม่กินเนื้อวัว ไม่เอาเนื้อวัว ภาษาจีนก็จะพูดว่า
คำว่าเนื้อวัวนะคะภาษาจีนพูดว่าเหนียวโร่เหนียวโร่ทีนี้อ่ะเราใช้ประโยคที่เราเคยเตรียมเมื่อกี้เนาะก็ต้องรู้แล้วว่าฉันไม่เอาเนื้อวัวนะคะต้องพูดยังไงเนาะ我不要牛肉ใช่ไหมคะ我不要牛肉นะคะหรืออ่ะฉันไม่กินเนื้อวัวนะคะ我不吃牛肉我不吃牛肉นี่นะคะ
อืมตอนนี้ทุกคนก็จะสามารถเอาตัวรอดในร้านอาหารได้แล้ว แต่ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เราทานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราอยากจะเรียกพนักงานมาเอ่อเก็บเงินนะคะ มาเช็คบิลนะคะ เราก็จะต้องพูดประมาณว่า พนักงานเก็บเงิน อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะภาษาจีนเราจะพูดได้ยังไงคะ
เราจะพูดว่า服务员算账服务员算账
服务员算账
ใช่ค่ะ算账นี่แหละค่ะ
สมมุติว่าพนักงานมาถึงแล้ว แล้วเราอยากจะบอกว่าเอาอันเนี้ยห่อกลับบ้าน เออภาษาจีนพูดว่า
อันนี้เราจะพูดว่า这个要打包这个要打包อันนี้จะห่อกลับบ้านนะคะ打包แปลว่าห่อกลับบ้านอันนี้ก็คือ这个ใช่ไหมอ่ะจะทีนี้เราใช้คำว่า要要อันนี้จะห่อกลับบ้านนะคะ这个要打包
อืม จริงๆจำ keyword คำว่าตาเปาไปก็ได้ค่ะ ยก ยก
ใช่
ยกจานขึ้นมาเราชี้ตาเปาตาเปาเขาก็รู้แล้ว
打包ใช่ค่ะ ค่ะ
ถัดไปค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ เราอยากจะให้เขาคิดเงินทั้งหมดเลย บอกว่าทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่ เออ พูดว่ายังไงเอ่ย
ทั้งหมดนะคะ เราใช้คำว่า一共一共อ่ะเท่าไหร่นะคะอ่ะเราจะแปลว่าเงินเท่าไหร่ เงินเท่าไหร่อ่ะ多少钱多少钱รวมเป็นประโยคว่า一共多少钱一共多少钱แบบนี้ค่ะ
พี่แหวนเพชรมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเรียกให้พนักงานเก็บเงินแต่ว่าเราจำภาษาจีนไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ทำท่านี้ค่ะ แล้วก็เรียก แล้วก็ทำท่านี้
อ่าใช่ค่ะ
<laughs> เขาก็จะรู้เลยว่าคิดเงิน
ค่ะ ค่ะ
ใน อี พี นี้นะคะ เราก็เอาประโยคเอาตัวรอดที่ประเทศจีนมาฝากทุกคนนะคะ คิดว่าถ้าได้ไปประเทศจีนจะต้องมีโอกาสได้ใช้ประโยคเหล่านี้แน่นอน แต่ว่าประโยคเอาตัวรอดของเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ ใน อี พี ถัดไปค่ะ ยังมีประโยคเอาตัวรอดมาฝากทุกคนอีก รอติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจเจียน
再见。